ชูชูชุบ
อืม อืม แม่งเก่งจังวะ แม่งถูกตาแรกเลย เอาจริงกูคิดไปคิดมา ไอ้เหี้ยเอามาให้กูให้คนเกลียดกูไปเนี่ย ถ้ากูเป็นกูเล่นกูเกลียดนะ กูเกลียดนะจริง
โอ้คุณปู่ระวังลื่น
โอ้ไม่อยากสบตาเลย เหมือนมาให้พวกมึงเกลียด แต่ก่อนอื่นอยากจะถามสักคำ
ว่าไง
ว่าไอเณรรูปไหนมันลืมปิ่นโตไว้ แล้วเจ้าอาวาสมึงจะฉันกับอะไรล่ะทีนี้ ฮะ
ลูกๆหลานๆทั้งห้าได้ขึ้นไปแล้วก็เรากำลังพักผ่อนเดี๋ยวปลุกเดี๋ยวปลุกมันมีเรื่องอะไรรู้สึกอึดอัดหรือรำคาญใจบ้างไหมครับ
มา ไอเสื้อขาวคนแรกเลยเข้ามาเหมือนกระต่ายตื่นตูม ไอ้นี่เขย่ายับเลย ระบบเกือบรวน แต่โชคดีที่หาระฆังเจอถือว่าไวตัวนี้ไอ้ตัวที่สอง ไอ้นี่เหมือนหนีส้น
เหมือนโจร
เหมือนคงแบบว่า ไล่กระทืบพวกมันอยู่ เข้ามาไม่สนอะไรเลยเขย่ากูยับเลยแล้วก็บ่นหาระฆังไม่เจอหาไม่เจอบอกกูปู่ช่วยหน่อยเพื่อนใครเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึง
ต้องยิงต้องขอบคุณคุณปู่
ครับ
ไม่เสียใจที่อยู่ด้วยกันดึกมาทุกคืน
เสียงเป็นคุณปู่เหรอ
เล่นเขาเรียกว่าเล่นกันจนรู้มือ ตอนขึ้นไปพูดคำเดียวเพื่อนมึงกับกูรู้ใจ มึงออกกันไกลไม่ให้กู
เขาไม่ได้ออกกรรไกรเขาออกสอง
เอาเหรอ
นั่นเรียกว่าสองไม่ได้เรียกว่ากรรไกร
เรื่องปล่อยถูกปะเนี่ย
ก็ถึงบอกว่ามันโชคดี ไอ้นี่มัน คนอื่นเขาเสร็จปุ๊บเอาพินัยกรรมไอ้นี่วิ่งออกประตูไปเลยพินัยกรรมแม่งก็ไม่เอา อ่ะไปถึงเบอร์สาม เหมือนเณรหนีเที่ยว จังหวะปู่ลืมตาที่เห็นเลย ไอ้ว่าจอเกือบพนมมือแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยลืมปิ่นโต ไอ้นี่เล่นกับปู่เหมือนเพื่อน มันเอาปิ่นโตครอบหัวปู่ โอ้มันมันเขาเรียกว่าเล่นจนท้อ วิ่งสั่นเขาเรียกวิ่งสั่นระฆังเป็นหนูติดจันเลย โอ้มึงตอนไอโฟนวิ่งมากูโคตรกลัวเลย กูแกกูแกกูกูกูแกกูแกกูแตกแน่หัวกูแตกแน่ มึงไอโฟนวิ่งน่ากลัวจริง
ไม่ก็ตอนแรกไม่รู้เว้ยว่าต้องอ่านไอ้คำที่อยู่ที่ห้องปู่ก็เลยว่าแบบว่าต้องปลุกปู่เพราะว่าปู่หลับอยู่ไม่รู้ว่าดีนะผมเห็นอ่านก่อนถ้าไม่อ่านแล้วผมเอาเนี่ย เคาะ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 แล้วอ่ะเออ
ไอ้หนูถ่ายรายการลูก มึงเอากูตายเลยเหรอ เบอร์สี่ เป็นสาวสวย ปู่จะช่วยนะ นี่ปู่มันออกง่ายคิดว่าตรงใจเบอร์สองนี่น่าจะออกแล้วนะมันออกห้าอันแรกไอ้ปู่ก็ช่วยคิดว่าออกห้าสองมันออกสองสับกันไปสับกันมาไม่ถูกสักทีเออปู่ก็ช่วยจนได้
ข้างบนเขากรีดอะไรคะ
ไม่รู้ปู่ก็ตกใจเหมือนกันมันกรีดก่อนเข้าเจอปู่อีก ปู่คิดว่าโดนแล้วกูโดนด้วยแน่ๆก็มาตัวสุดท้ายแหกมาเลย ปู่ได้ยินเสียงแค่ลมหายใจนะคิดว่ามันเฮือกสุดท้ายแล้วล่ะ จังหวะมันวิ่งขึ้นมาเออมันมันยังสู้ มันก็เล่นกับปู่ ไอ้ปู่ก็คิดว่ามันจะยากอะเอาเบอร์สี่คิดว่าคนจะไม่ค่อยออกแม่งเสือกออกสี่ ไอ้นี่พิลึกคน เหมาะกับมึงแล้วจริงๆ